คนหมายเลข9ค่ะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเลข9เนาะไม่ต้องดูเยอะไม่ต้องพูดเยอะคนหมายเลข9เป็นเลิศทุกด้าน เป็นเลิศทุกด้านแต่คนหมายเลข9นะคะคุณต้องเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีแล้วสอดคล้องเพราะคนหมายเลข9 1เลขเป็นมงคล2เลข9คือความก้าวหน้าทุกมิติทุกด้าน นะคะ แล้วก็ความเป็นผู้นำมีอำนาจมีบารมียิ่งใหญ่ชนะเลิศเป็นผู้นำเป็นผู้เสียสละ หมายเลข9เป็นเลิศทุกด้านค่ะเป็นผู้เสียสละเพื่อให้คนอื่นนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอหมายเลข9เป็นแบบนี้จริงๆค่ะคนหมายเลข9จะเป็นเลิศแบบนี้ทุกด้านเลยโอเคเวลาหาเงินเราก็รู้ว่าเราหาเงินแต่จิตอะค่ะมันไปนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอให้พ่อแม่รอดให้ลูกรอดให้สามีรอดให้คนนู้นนึกถึงคนนั้นนึกถึงเพื่อนนึกถึงคนนี้พอเราจะได้อะไรดีๆเราก็อยากแบ่งปันคนนั้นเฮ้ยอยากให้คนนั้นมาลองทำแบบเราดูมันดีนะมันเลิศนะอะไรแบบนี้ค่ะคนหมายเลข9จะเป็นแบบนี้ คือเป็นอัตโนมัติเลข9ไม่ได้ไปอยู่กับใครง่ายๆที่ครูเคยเล่าให้คุณฟังอะค่ะใครที่ฝันถึงเลข9หรือใครที่ฝันถึงอะไรก็ตามแต่แบบนี้ค่ะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะครูบอกเลยครูไปแบบดูหลายศาสตร์มากนะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะคะคุณมีเลข9ปิดท้ายบัตรประชาชนคุณคิดดีพูดดีทำดีทำบุญทำทานอะไรที่เป็นสิ่งดีเกื้อหนุนชีวิตคุณคุณทำเถอะเพราะคุณจะดีทุกมิติเลย คุณแทบไม่ต้องมีปัญหาอะไรเลยค่ะคนเลข9นะคะการที่มาตกเลข9ไม่ใช่เรื่องที่แบบบังเอิญเลยนะคะ